สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะป๊าป๊ากินอะไร
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเขียวเห็นไหม นี่เดินเก็บกระเจี๊ยบเขียว
แก่ทิ้งละ
เก็บกระเจี๊ยบเขียวอ่อนๆเนี่ยกิน
มีเหรอ
เนี่ย อ่อนๆเนี่ยอ่อนๆ เนี่ยอ่อนๆยังเล็กๆเนี่ย เด็ดกินอ่อนๆ เยอะแยะหลังบ้านก็มี นี่ป๊าป๊าเราเดินเก็บนี่ป๊าป๊านี่ตอนนี้นี่ตอนนี้อ่ะ ดูเลือกดู หาอ่อนๆนะฝักใหญ่ๆต้อมจะเก็บไว้ทำพันธุ์ ไหนดูดิดูดิ อ่อนๆนี่
นอนแน่
นะอ่อนๆ อ่อนๆอันเล็กๆอันนั้นแก่ จะเก็บไว้ทำพันธุ์เด็ดดีๆอ่อนเห็นไหม เก็บกินกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบมีประโยชน์มากนะสำหรับคนที่เป็นโรค กระเพาะ ดูมะเขือสักกันมะเขือ มะเขือมะเขือมะเขือสวีทบอยนะจ๊ะ งามมะงามเด็ก
ออกลูกแล้ว
ออกลูกแล้วอย่าเพิ่งเด็ดนะรอให้เหลืองอยู่ เนี่ยเดี๋ยวต้องกำจัดแมลงตัวนี้ก่อน เนี่ยยังไม่รู้ว่าแมลงอะไร แมลงดำๆเนี่ยดูสิป้าเต็มเลยเห็นป่ะ
อืม
เห็นป่ะเนี่ย ยังไม่รู้ว่าเป็นแมลงอะไร เนี่ยเขาจะทำให้ต้นไม้เราตายเนี่ย แมลงแบบเนี้ย มาเกาะต้นแคขาวเต็มเลยดูสิเนี่ย ไอตัวดำๆ แมลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันตรายมากนะ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาฉีดพ่นเขาละ พอละ พาดูป๊าป๊าเลยเฉย